สองเลขใบ cer GIA นะคะ แหวนคุณผู้ชายค่ะ เหยียบเข้ามาให้ได้นะ หมุนไหม
อืม อ่าอ่า
นี่นะคะ เลขใบ cer นะคะ 1388470181 นะคะชัดเนาะ
อือฮึ จ้ะ
แล้วก็ต่อไปเป็นของคุณผู้หญิงนะคะ ของคุณผู้หญิงนะคะ 541 3550032 นะคะ
อือฮึ
โอเค อันนี้ใบ cer GIA นะคะ ของคุณผู้ชายนี่นะคะ เลขใบ cer แล้วก็จะมีใบรับประกันร้านอีกหนึ่งใบอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของคุณผู้หญิงนะคะ แล้วก็ใบรับประกันร้านอีกหนึ่งใบค่ะ
อือฮึ
เห็นเนาะ
เห็นจ้ะ
แล้วก็มีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนนะคะ แล้วก็ใบ cer GIA ห้ามทำหายห้ามทำขาดนะคะ